สวัสดี อี พี ดึกนะครับผม <laughs> เป็นไงฮานอย โอ้โห สงสัยต้องพักฮานอยไปสักอาทิตย์นะครับผมนะ จะไม่ลงคลิปฮานอยนะ เพราะว่ามันรู้สึกมันจะไม่เข้าทางนะครับผมนะ ก็จะผ่านนะครับผมนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ทักมาขออ่าสามรัฐนะครับ แอดมินก็จะลงให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ตามนี้นะครับผมนะ ตัวที่ทำเงินครับผมตามนี้นะ เอฟ ซี นะ ตัวไหนที่ทำเงินนะ แอดมั่นใจ แอดจะใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ คือเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับผมนะ ส่วนตัวที่ไม่ทำเงินก็ไม่ไม่มีอะไรใส่นะครับผมนะ ตามนี้นะจ๊ะอ่ะไปดูตัวแรกเลยนะครับ หุ้นเสโยห้อย <laughs> เอาต่อครับ ไล่หมา <laughs> หมามันมาดำดำมองมองแถวบ้าน <laughs> มันจะมาขโมย หาอะไรเศษอาหารกินนะครับ <laughs> อ่ะ เสียงดังเลย <laughs> อังกฤษสี่นะครับ จะเน้น เก้าสี่แปดเก้าสี่ นะครับ เก้าสี่สี่แปด เก้าห้าสี่เจ็ด และ สี่ห้าเก้าเจ็ด นะครับ ตามนี้นะครับผมนะ เยอรมันครับผม แอดมินฟันสี่เหมือนกันครับ สี่หกสามสี่หก นะครับ สี่ห้าสองสี่สี่สามสองหกสี่หกสองสาม ครับผมนะครับ แล้วก็รัสเซียครับ แอดมินฟันสี่นะครับ สี่สี่เก้าสี่สี่เก้าสี่สี่สี่แปดสี่ห้าสี่และเจ็ดสี่หกสี่โชคดีมีตังใช้กับสามรัฐสามรักนะครับผมอ่าเกือบสองนาทีพอดีรวยๆครับผม เน้นไปที่อังกฤษและเยอรมันนะครับ รัสเซียก็วันนี้รัสเซียก็น่าจะหุ้นลบนะ ก็เน้นได้นะครับ ผมก็แชร์ไปก็ไปหนักที่อังกฤษเยอรมันนะครับ โชคดีมีตังใช้ครับผม